เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าโดนแมวกัด ทำนายว่าคุณอาจจะมีเคราะห์หรือมีเรื่องราวไม่ดีมาทำให้ร้อนใจ ช่วงนี้คิดทำสิ่งใดควรพินิจวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนก่อนจะลงมือทำอะไรก็ตาม เพราะหากพลาดจะส่งผลไม่ดีต่อทั้งตัวคุณและคนในครอบครัวได้ ระยะนี้คุณมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเอาไว้ ความรักคนโสดจะมีเพศตรงข้ามเข้าหา บอกเลยว่าหัวใจคุณจะสดใสเบ่งบานเป็นสีชมพูเลยก็ว่าได้ ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้จะปวดหัวเพราะมีเรื่องทำให้คุณต้องร้อนอกร้อนใจอยู่เป็นประจำ ระยะนี้ให้ระวังเรื่องมือที่สามให้ดี ที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคู่ของคุณ การเงินด้านการเงินถือว่าพอใช้ พยายามอย่าใช้จ่ายเกินตัว แต่หากติดขัดเรื่องเงินจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ระยะนี้ระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเพราะอาจเป็นหนี้สูญ ส่วนด้านการงานในช่วงนี้คุณไม่ควรอาสาไปรับทำอะไรใหม่ๆ จะถูกคนในที่ทำงานหาโอกาสเอารัดเอาเปรียบ หรืออาจถูกอิจฉาได้ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่สูงขึ้น เลขมงคลให้โชค 08 26 49 และ 68
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ